Science Gangster ก๊วนคิดวิทย์แก๊ง
เฮ้ยพี่ฟ้าแผ่นดิน นั่นมันหุ่นนี่นา มันเหมือนของจริงมากๆเลย เราลองไปจับเล่นดูกันไหม
มันมีท่อมี ไม่มุมอยู่ด้วย
นี่มันหุ่นนี่นาทำไมขยับได้
นั่นสิ ตรงนั้นเหรอคะ เหมือนว่าเขาจะให้เราไปทางนู้นเลยอ่ะ ปะไปกันเถอะ
เดินช้าจังเลย
ไม่ช้าจังเลย
ไม่ ข้อที่หนึ่งตึ๊ก ตึ๊กตึ๊ก
ตอนที่สอง
ตึ๊กหยุด
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ไปดูดาวดีกว่า
เอาเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
มาที่นี่ได้ยังไงกันคะเนี่ย
พี่มนุษย์อวกาศพามาค่ะ
โอ้โห แล้วรู้ไหมคะว่าพี่เขาจะพามาทำอะไร
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
แล้วรู้ไหมคะว่าที่นี่คือที่ไหน
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
โอ้โห
ที่นี่คือที่ไหนครับพี่เหมียว
ที่นี่คือสายโดมของอพวชนั่นเองนะคะเนาะ
อ่าแล้ววันนี้เนี่ยเราจะไปดูดาวกัน
ว้าว
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ไม่ค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวพี่เหมียวกับพี่อาร์ตเนี่ยขออนุญาตเข้าไปนั่งข้างในก่อนโอเคไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนาะเดี๋ยวพี่เหมียวขอ เซตท้องฟ้านำท้องฟ้าจากข้างนอกเนี่ยเข้ามาไว้ข้างในโดมก่อนเลยโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
นี่ หลับตาก่อนนะหลับตาก่อนนะทุกคนหลับตาก่อนนะคะ พร้อมนะ1 2 3 นี่เล
ว้าว
ยนะคะ เนาะและตอนนี้พี่เหมียวก็ได้นำท้องฟ้าค่ะจากข้างนอกเข้ามาไว้ข้างในโดมเรียบร้อยแล้วนะคะอันดับแรกเลยนะคะที่เรา จะต้องรู้จักเนาะก็คือเรื่องของอะไรคะ
ทิศทาง
ทิศทางนั่นเองนะคะโอเคเนาะตอนนี้เป็นเวลา 14 นาฬิกาเนาะบ่าย 2นะคะ เราจะหาทิศทางได้จากอะไรคะเด็กๆคิดว่า
ตัวภาษาตัวนั้นนะคะ
ตัวภาษาใช่ไหมสมมุติว่าไม่มีตัวนั้นนะคะเราจะสังเกตทิศทางได้จากอะไรคะ
ได้จาก เข็มทิศค่ะ
อ่า
เข็มทิศ นะแล้วถ้าไม่มีเข็มทิศล่ะคะ สังเกตจากไหนที่เราเห็นกันทุกวันทุกวันขึ้นขึ้นตกตก
ใบหน่อยใบหน่อยอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
ดาว
พระอาทิตย์ค่ะ
อ่า
พระอาทิตย์
ถูกต้องนะคะ เราก็จะสามารถ หาทิศทางได้จากดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะเพราะว่าเรารู้ว่าดวงอาทิตย์ต้องขึ้นทางด้านทิศตะวัน
อ
ออก
ตะวันออกแล้วก็ต้องตกทางด้านทิศตะวัน
ตก
ตกนั่นเองนะคะแสดงว่าด้านหน้าของเราก็ต้องเป็นทางด้านทิศ
ถูกต้อง
ทิศเหนือ
อ่า
ทิศเหนือนั่นเองนะคะพอทราบทิศเหนือแล้วแสดงว่าด้านหลังต้องเป็นทางด้านทิศ
ใต้ค่
ใต
ใต้อ๋
้
ะ
อโอเค นะคะโอเคเด็กๆทราบทิศทางกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่อาร์ต
ครับเดี๋ยวเราไปดูกันสิว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนไม่มีดวงอาทิตย์เนาะเราจะหาทิศทางได้อย่างไรบ้างครับพี่เหมียว
โอเคถ้าอย่างนั้นแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเนี้ยนะพี่เหมียวก็จะทำการเร่งเวลาให้มันเร็วขึ้นดีกว่าละกันนะคะเพื่อที่เราจะได้ไปดูดาวในตอนกลางคืนกันเนาะไหนเอ่ย โอเค1 2 3นะคะเด็กๆสังเกตดวงอาทิตย์นะคะตอนนี้กำลังเคลื่อนที่กระดึบกระดึบไปแล้วนะคะเวลาก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะตอนนี้
เวลาก็เร็ว
4 โมงเย็นแล้วมาดูกันค่ะว่าหลังจากที่ดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าไปแล้วสิ่งที่เราเห็นได้ต่อไปนี้นั่นก็คือ
ดาว
ว้า
โอ้โห
วสวยไหมคะ
สวยมากๆเลยค่
สวยมากเลยค่ะ
โอ้โหนะคะโอเค
ะ
นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเริ่มดูดาวกัน
ทิศเหนือ
เดี๋ยว จะไปดูที่เหนือใช่ไหมคะได้เลยนะเพราะว่าช่วงนี้ทางด้านทิศเหนือมีดาวที่น่าสนใจ อยู่นะคะเนาะนะคะซึ่งดาวดวงนี้บอกเลยว่าเป็นดาวที่แบบสวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็หาได้ง่ายมากๆเนาะนี่มันมีอยู่7ดวงค่ะเด็กดูนะคะนี่เลยนี่1 2 3 4 5 6แล้วก็7แบบนี้ ตรงนี้นะ
โอ
นี่คือกลุ่มดาวกระบวยใหญ่นะคะแต่ว่านะในทางสากลเนี่ยนะเรียกดาวกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มดาวหมีใหญ่นั่นเองนะคะ
้
และอันนี้คือส่วนของลำตัวนะคะและนี่ก็คือหัวนะคะแบบนี้เลย นี่
ว้าว
เป็นไงบ้างคะ
สวยมากๆเลยค่ะ
นะคะนี่คือกลุ่มดาวอะไรนะ
กลุ่มดาวกลุ่มดาวหมี
กลุ่มดาวหมี
หมีใหญ่
ใหญ่
หมีใหญ่นั่นเองนะคะเมื่อมีหมีใหญ่แล้วก็ต้องมีหมี
หมีใหญ่ เล็ก
เล็ก
เล็กมีกระบวยใหญ่แล้วก็ต้องมีกระบวย
เล็ก
เล็ก โอเคมันก็อยู่ใกล้ๆกับกลุ่มดาวหมี ใหญ่นั่นเองนะคะก็จะมีอยู่7ดวงเหมือนกันนะคะแบบนี้เลยนี่นะคะอันนี้ก็คือเป็นกลุ่มดาวกระบวยเล็กของเรานั่นเองนะคะ
น่ารักจัง
น่ารักมากเลยใช่ไหมมีอยู่7ดวงเหมือนกันนะตรงนี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่ากลุ่มดาวกระบวยเล็กนะคะแต่ว่าสำหรับกลุ่มดาวกระบวยเล็กหรือว่ากลุ่มดาวหมีเล็กแล้วเนี่ยมีดาวที่สำคัญดวงหนึ่งชื่อว่าอะไรคะพี่อาร์ต
ดาวโพลาริสครับ
ดาวโพลาริสนั่นเองนะคะ
นะ หรือภาษาไทยคืออะไรครับพี่เหมียว
ดาวเหนือนะคะภาษาไทยเรียกว่าดาวเหนือนะคะซึ่งเป็นดาวที่แบบแกนโลกของเราเนี่ยชี้ไปที่ดาวดวงนี้นะคะเนาะอันนี้คือความสำคัญของมันนั่นเองนะคะถัดจากที่เหนือเดี๋ยวเราไปดูดาวกันทางด้านทิศใต้กันบ้างค่ะนี่เลยนะคะเพราะว่าทางด้านทิศใต้เนาะจะมีดาวกลุ่มหนึ่งนะคะที่ สวยงามมากๆเช่นกันนะคะนี่เลยเนาะที่เราเห็นตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณทางช้างเผือกเนาะหรือว่า Milky Way Galaxy นั่นเองนะคะแต่ว่าบริเวณนี้ค่ะถ้าหากว่าเราสังเกตดีๆเนาะจะมีกลุ่มดาวกลุ่มหนึ่งที่สวยมากๆนะคะนี่เลยลักษณะของมันจะเป็นแบบโค้งๆงอๆตรงนี้เนาะเด็กๆเห็นไหมนะคะหนึ่งปึ๊บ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 นี่นะคะแบบนี้เลยมีหัวด้วยอันนี้คือหัวของมันค่ะหนึ่งสองสามนี่คือหัวของมัน อะไรคะ มันคือ แม
ป่อง
งป่องนะคะ <laughs> มันคือกลุ่มดาวแมงป่องนั่นเอง
ถูกต้อง
จากตอน3 ทุ่มเนี่ยตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ตอน
ตี
ตี 3 แล้วนะคะตี
ตีสาม
3ของค่ำคืนนี้นะคะอ่ะมาดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะว่าตอนตี 3เนี่ยเราจะเจอกลุ่มดาวอะไรบ้างนะคะโอเค มองไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือเลยค่ะเด็กๆนี่เลยนะคะแหงนหน้านิดนึงเนาะมันจะมีดาวอยู่4ดวงตรงนี้ค่ะนี่เลยนะอ่ะ1 2 3แล้วก็4ใช่ไหมคะซึ่งดาว4ดวงเนี้ยถ้าหากว่าเราลองลากเส้นเชื่อมกันแล้วจะได้เป็นเหมือนกับรูปอะไรพอดีคะเนี่ย
สี่เหลี่ยมค่ะ
สี่เหลี่ยมเลยใช่ไหมคะ
เรียมเลยค่ะ
ซึ่งเราจะเรียกสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะว่าเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่หรือว่า Great Square นั่นเองนะคะตรงนี้เนาะนี่เลยมันคือ ม้าปีกเพกาซัสนั่นเองนะคะ
คืออะไร
นี่เลยมันคือม้าปีกเพกาซัสนั่นเองโอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับในการดูกลุ่มดาวของเรานะคะอ่ะเราเห็นท้องฟ้านะคะกว้างใหญ่ขนาดนี้เนาะนะคะทางสหพันธ์ดาราศาสตร์เนี่ยนะคะเขาได้มีการจำแนกดวงดาวเนาะออกเป็น88กลุ่มดาวนะคะ
โอ้โห
หรือที่เราเรียกว่า88กลุ่มดาวสากลนั่นเองค่ะเด็กๆนะคะทีนี้เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำเนาะเขาก็เลยต้องมีการใส่จินตนาการเข้าไปด้วยนะคะโดยการมองว่ามันเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของอะไรต่างๆแบบนี้นั่นเองโอเคค่ะทีนี้นอกจากบนท้องฟ้าจะมี
นี่น่าจะเป็นคนนะคะ
กลุ่มดาวเนาะที่เป็นดาวฤกษ์นะคะก็ยังมีดาวอีกชนิดหนึ่งนะคะนั่นก็คือดาวเคราะห์นั่นเองเด็กๆรู้จักไหมเอ่ย
ดาวเคราะห์นั่นเอง
รู้จัก
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ดาวอังคาร
ดาวอังคารถูกต้องนะคะ
ดาวอังคารถูกต้อง มีไหมเอ่ยดาวศุกร์
ดาวศุกร์ดาวพฤหัสค่ะ
ดาวพฤหัสนะถูกต้องดาวศุกร์ถูกต้องนั่นเองนะคะ
ดาวพฤหัสใช่ ทั้งหมดนี้นะครับคือดาวเคราะห์เนาะดาวเคราะห์คือดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนั่นเอง
ใช่แล้ว ค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปอีกดวงหนึ่งกันดีกว่านะครับดาวดวงนี้เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นที่จับตามองของหลายประเทศในช่วงนี้เลยนั่นคือดาวอะไรเอ่ย
ดาว
ถัดจากโลกของเราไปเป็นดาว
อังคาร
อังคารนะครับเดี๋ยวเราไปดูดาวอังคารซิว่าหน้าตาของเขานั้นเป็นอย่างไรกันบ้างถ้าพร้อมแล้วเราจะไปกันเลย
หนึ่งสองสาม
โอ้เหมือนตอนนี้เรากำลัง นั่งยานไปอวกาศนะคะ
นี่เป็นไงเอ่ยนี่คือดาวอะไรเอ่ย
โอ้โห ดาวค่ะอังคาร
ดาวอังคารของเรานั่นเองนะครับเด็กๆสังเกตเห็นไหมเอ่ยด้านบนนั้นมีอะไรเอ่ยสีขาวๆนั่นคืออะไรเอ่ยนั่นคืออะไรเอ่ยสีขาวๆอยู่ด้านบน
สีขาว เหมือนก้อนหินยักษ์เลยค่ะ
เหมือนก้อนหิน ไม่ยังไม่ใช่ก้อนหินมันคืออะไรเอ่ย
พายุเหรอคะ
พายุยังไม่ใช่นะมันคือน้ำแข็งบนดาวอังคารนั่นเองเนี่ยจะสังเกตว่าเป็นไงเอ่ยที่ขั้วของดาวอังคารเนาะจะมีน้ำแข็งอยู่ด้วยนะครับนี่ก็เลยเป็นที่สนใจของหลากหลายประเทศเนาะเพราะว่าถ้ามันมีน้ำมันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ก็เป็นได้นะครับหลายประเทศก็เลยส่งยานไปสำรวจกันนั่นเองนี่เ
ปิ้ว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 ปิ้
ตี 3
ป็นยังไงเอ่ยเหมือนเราได้ไปบุก
ว
8 นาทีตรงนี้เป็นสีฟ้าๆเป็นเงาเลยค่ะ
ตะลุยอวกาศกันเลย ทีนี้นอกจากดาวฤกษ์แล้วนะครับเราก็ยังมีดาวเคราะห์ใช่ไหมเอ่ยถัดจากดาวฤกษ์แล้วก็ดาวเคราะห์เนี่ยยังมีดาวอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นดาวบริวารนั่นเองเด็กๆรู้ไหมว่าโลกของเรามีดาวอะไรเป็นดาวบริวารเอ่ย
มีอะไรคะ
ไม่รู้อะค่ะ
ที่เราเห็นทุกคืนเลยทุกคืนแสงสว่าง
เห็นเกือบทุกคืนเลย
กระต่ายไม้จันทร์ใช่แล้วนะครับ
ถูกต้องนะคะก็คือดวงจันทร์นั่นเอง
ดวงจันทร์เนี่ย ดวงจันทร์ของเรานะครับนับว่าเป็นดาวบริวารของโลกนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราดูซิว่าหน้าตาของดวงจันทร์จะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ
คิดว่าดวงจันทร์สีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ
ดวงจันทร์น่าจะสีเทาค่ะ
เรามาดูซิว่าดวงจันทร์จริงๆเนี่ยเขาสีอะไรเอ่ย
ไปดูหน้าตากัน หนึ่ง
หนึ่ง
ไม่ก็
สอง
สองสาม
สีฟ้าค่ะ
นี
นี่
อันนี้คือ่สีเทาเนาะดวงจันทร์ของเราจะมีลักษณะสีเทาๆนะครับ
เทาๆคลึง เทาเทา
ดวงจันทร์ที่เราเห็นทุกคืนเนี่ยที่เขาสว่างนะครับเขาไม่ได้มีแสงสว่างในตัวเองเนาะแต่ว่าแสงที่เราเห็นเนี่ยเกิดจากการสะท้อนนะครับจากดวงอาทิตย์ก็เลยทำให้เรานะครับสามารถสังเกตเห็นดวงจันทร์ในตอนกลางคืนได้นั่นเองนี่
ว้า
เด็กสังเกตเห็นไหมเอ่ยนี่หน้าตาเป็นไงเอ่ย
ว
ทำไมมีรอยเท้าคนด้วย
อุกกาบาตชัดๆเลยค่ะ
รอยเท้านั้นนะครับคือรอยเท้าของมนุษย์เนาะที่เราส่งนักบินอวกาศไปสำรวจดวงจันทร์ในโครงการอพอลโลนั่นเองนี่เห็นไหมเอ่ยมีลักษณะของภาพถ่ายนักบินที่กำลังปฏิบัติภารกิจอยู่บนดวงจันทร์ด้วยเนาะ
ไม่มีพวกบ้าน
เดี๋ยวเรานะครับจะไปรับชมภาพยนตร์กันเนาะวันนี้นำเสนอเรื่อง Back to the Moon ไปดูภารกิจพิชิตดวงจันทร์กันดีกว่าว่าเขานั้นนะครับมีการผจญภัยและส่งยานไปบนดวงจันทร์อย่างไรบ้างนะครับ
พร้อมยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
นะคะพร้อมที่จะไปรับชมภาพยนตร์กันยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมภาพยนตร์ Back to the Moon for Good กลับไปดวงจันทร์ อีกครั้ง กันเลย
อันนี้เป็นรอยเท้า
ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องง่าย แต่เพราะว่ามันเป็นเรื่องยาก
ก้าวเล็กๆหนึ่งก้าว พวกเราเคยได้ฟังเรื่องราวของมนุษยชาติที่เหยียบดวงจันทร์ก้าวแรก แล้วก้าวสุดท้ายที่เหยียบดวงจันทร์ล่ะ
โอเคค่ะภาพยนตร์ที่จบไปเป็นไงบ้างเด็กๆสนุกไหม
สนุกค่ะ
โอ้โหสนุกมากเลยใช่ไหมคะได้เห็นอะไรบ้างคะเนี่ย
ได้เห็นนักบินอวกาศ
แล้วก็ดวงจันทร์ค่ะ
หลายอย่างเลย
ดวงจันทร์ด้วยใช่ไหมคะ
ดวงดาวด้วยค่ะ
แล้วก็ได้รู้จักพี่นักบินอวกาศนีลอาร์มสตรองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ไหนเด็กๆลองเรียกพี่นีลอาร์มสตรองสิ
พี่นิวอาร์มสตรองพี่นิวอาร์มสตรอง
อยู่ไหนนะ นะคะพี่นิวอยู่ไหนเอ่ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใครนะ
พี่ใช่คนที่ไปอยู่ตรงพระจันทร์ตรงนู้นหรือเปล่าคะ ใช่พี่นิวอาร์มสตรองหรือเปล่าคะ สุดยอดเลย
โอเค ไหนๆพี่นีลอาร์มสตรองของเราก็มาแล้วนะคะงั้นก่อนที่เด็กๆจะกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวให้พี่ นักบินของเราพาเด็กๆไปทำกิจกรรมแผนที่ดาวกันต่อเลยดีกว่าโอเคไหมเอ่ยไปเลย โอเคค่ะนะคะแล้วก็ตอนนี้เนาะเราก็จะมาทำกิจกรรมแผนที่ดาวกันนั่นเองนะคะเนาะโอเคอันเด็กๆหยิบอุปกรณ์ด้านหน้าเล
หยิบอุปกรณ์เลยครับนี่มีหมด2แผ่นด้วยกันแล้วก็มีเข็มหมุดด้วย
ย ใช่แล้ว
มาวิธีการประกอบนะครับเราเอาแผ่นที่1ที่มันเป็นแผ่นสีขาวเนี่ยไว้ข้างหลัง่เนาะแล้วก็เอาแผ่นสีส้มครับไว้
นี ประกบแบบนี
ข้างหน้าแล้วก็ประกอบแบบนี้เลยนี่
้
จริง
ประกอบเสร็จแล้วเนาะขั้นตอนถัดไปครับเราเอาเข็มหมุดของเรานี่เนาะแทงลงไปด้านหน้าเลย เรียบร้อยไหมเอ่ยเรียบร้อยไหมเอ่ย
ก็ เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
นอน
ขั้นตอนถัดไปครับเราพลิกด้านของเราเลยครับนี่
จ้า
ทางตัวเข็มหมุด
ขาออก
มันจะพังนิดนึงค่ะ
ของเราออกจากกันครับนี่เรียบร้อยไหมเอ่ย
ฟ้าทันไหม
ยังไง
ฟ้าทันไหม เสร็จละ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เราก็จะได้แผนที่ดาวของเราเรียบร้อยแล
สนุก ง่าย้มากเลยค่ะ
ว
ไหน
ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ย
น้ำฟ้าเสร็จยังเอ่ยอ่ะ
ง่ายสุดๆ
ไหนใครเสร็จแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอเค เสร็จแล้วนี
นี่ อัน่นี้ก็เป็นแผนที่ดาวของเราเนาะอ่ะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเรานะครับไปดูวิธีการใช้กันดีกว่านี่เลยวิธีการใช้นะครับเพียงแค่เราเอาแผ่นสีส้มเนาะแผ่นสีส้มคือเวลา1วันมีกี่ชั่วโมงเอ่ย
24 ชั่วโมง
ถูก
24 ชั่วโมง
ค่ะ
ต้อง
เนาะเขาก็จะมีเข็มนาฬิกา24ชั่วโมงเลยอ่ะทีนี้อันถัดไปแผ่นสีขาวแผ่นสีขาวคือแผ่นของวันที่ในแต่ละเดือนเนาะเดือนนี้เดือนอะไรเอ่ย
นี่
เดือนนี้เดือนมิถุนายนค่ะ
มิถุนายน ทีนี้ถ้าเราต้องการดูดาวตอน2 ทุ่มเราก็หมุน20 นาฬิกาให้ตรงกับวันที่เท่าไหร่เอ่ย27 มิถุนา
20อยู่ไหนเนี่ย
นี่
ถูกต้อง
ได้แล้วเนาะ27ยัง
27
27ยังเอ่ย
25 แล้วก็26 27โอเค
ได้ไหมครับ
ได้แล้ว
เสร็จแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่เนาะ
ได้ยังคะ
ถ้าวันนี้เนี่ยเราไปดูดาวนะครับเราก็จะเห็นท้องฟ้าแบบนี้เลยนี่
ไหนถ้าหากว่าเรามองไปทางด้านทิศเหนือเนาะเห็นดาวหมีใหญ่ไหมเอ่ย
ดาวหมีใหญ่
น่าอยู่ตรงไหนเหมือนที่เราดูเมื่อกี้ไหมเอ่ยนี่ไ
ดาวหมี
อย่างเช่นมีดาว7
ง
โอเค
ดวงเห็นไหมคะ
เห็นไหม7ดวงไหมครับ
หมีใหญ่
ตอนนี้
นี่ก็หมีเล็ก
เห็นไหม
หนูจะลองไปหา คันช่าง
เมื่อกี้ไหนสิงโตในสิงโตอยู่ตรงไหนสิงโตยังคิดเลย
ทางทิศตะวันตกใช่ไหม
ไหนตรงไหมเอ่ยสิงโตอยู่ไหมเอ่ย
ตกอินทรี
เฮ้ยเจอนกอินทรีด้วย
นี่ค่ะ
ถูกต้องเนาะอันนี้ก็เหมือนเราจำลองฟ้าจริงนะครับลงมาในแผนที่ดาวของเรานั่นเองใช้เป็นเครื่องมือในการหาดวงดาวในตอนกลางคืนนั่นเอง
โอเค นะ
เรียบร้อยกันแล้วไหมเอ่ยไหนลองโชว์ให้กล้องสิ
นี
นี่เราได้แผนที่ดาวของตัวเองกลับบ้านเรียบร้อยแล้วอันนี้พี่อาร์ตกับพี่เหมียวให้น้องกลับไปใช้ที่บ้านได้เลยนะครับนี
่ โอเค่ อ่ะนะคะเป็นไงบ้างเอ่ยวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุก แผ่นดินสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุก
นะคะโอเคเดี๋ยวพี่เหมียวขอถามความรู้สึกหน่อยว่าวันนี้เด็กๆนะคะชอบตอนไหนมากที่สุดนะคะอ่ะแผ่นดินชอบตอนไหนมากที่สุดเอ่ย
ตอนดูดาว
ตอนดูดาวนะคะน้องน้ำฟ้าล่ะคะ
ตอนดูดาว น้อง น้ำฟ้าชอบตอนไหนครับ
หนูชอบตอนจุงพี่นักบินอวกาศ
จูงพี่นักบินอวกาศนะคะพี่นี
ชอบพี่นักบินอวกาศใช่ไหมเอ่ย
หนูก็เหมือนพี่
ลอาร์มสตรอง
ฟ้าเหมือนกันค่ะ
น้ำฟ้าก็เหมือน น้องน้ำฟ้านะคะเนาะชอบนักบินอวกาศชอบพี่นีลอาร์มสตรองใช่ไหม
เอาละครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็จบลงไปแล้วและในตอนหน้าครับเราจะมาพบกับใครก็อย่าลืมติดตามกันได้ในรายการ
Science Gangster
Science Gangster
กวน
กวน
ชวน
คิด
คิดวิทย์แก๊งสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
คิดวิทย์แก๊ง
ติดตามเรื่องราววิทยาศาสตร์ผ่านความสนุกสนานของพี่ๆและหนูๆ Science Gangster ได้ทาง NSM Thailand อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดติดตามได้ทุกช่องทางโซเชียล แล้วจะรู้ว่ารายการเฟี้ยวๆยังมีอีกเยอะครับ